สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความรุ่งโรจน์น่าทึ่งที่ถูกมองข้ามในสมัยพระเอกาทศรถไปฟังกันเลยค่ะพูดถึงช่วงเวลาที่สำคัญกรุงศรีอยุธยาระหว่างยุคของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรถส่วนใหญ่มักนึกถึงเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ในยุคของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกันเสียเป็นส่วนใหญ่มองข้ามรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรถไปทั้งที่ยุคสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรถนั้นเป็นยุคที่กรุงศรีอยุธยามีความรุ่งโรจน์เป็นอย่างมากเฉพาะการติดต่อกับต่างชาติอย่างฮอลันดาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นด้านความสัมพันธ์ทางการทูตเป็นทางการระหว่างกรุงศรีอยุธยากับฮอลันดาเลยทีเดียวสมเด็จพระเอกาทศรถหรือพระศรีสันเพชรที่สามกษัตริย์ลำดับที่สิบเก้าแห่งกรุงศรีอยุธยาพระราชสมภพที่เมืองพิษณุโลกปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามพระราชโอรสองค์เล็กในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชพระวิสุทธิกษัตรีพระอนุชาของพระสุพรรณกัลยาและสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรถ
เมื่อ ของ สม สม และ คน ทาง สม และ ทาง ถือ โดย เรียก อย่าง สม เป็นกษัตริย์ เสด็จ ใน เป็น และ เป็น สม ทรง
มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนสมเด็จพระนเรศวรในการกอบกู้อิสรภาพจากพม่าตลอดมาเฉพาะด้านในการรบคราวสงครามยุทธหัตถีเมื่อพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้ารบเคียงบ่าเคียงไหลพระเชษฐาทำยุทธหัตถีกับเจ้าเมืองจาปโลประสบชัยชนะสงครามทุกครั้งสมเด็จพระเอกาทศรถเป็นกำลังสำคัญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะเห็นได้จากทรงส่งสมเด็จพระเอกาทศรถระงับข้อพิพาทของหัวเมืองฝ่ายเหนือถึงทรงแต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราชศักดิ์สูงเสมอพระเจ้าแผ่นดินเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคตเมืองหางหลวงตำบลทุ่งดอนแก้วกำลังยกทัพไปตีกรุงอังเมื่อวันที่
สม โดย ใน ทรง โดย จน ใน ทรง ดัง ที่ ไป รวม มี ดิน โคต ขณะ เมื่อ
ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนั้นสมเด็จพระเอกาทศรถจัดขบวนอัญเชิญพระบรมมายังพระนครศรีอยุธยาสร้างพระเมรุเพื่อถวายพระเพลิงเสร็จแล้วเสด็จขึ้นสวยราชสมบัติทรงได้สร้างวัดวรเชษฐารามถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชณจุดที่ถวายพระเพลิงศรีอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรถ
จาก จึง ศพ จัด จึง และ เพื่อ กรุง เรียกได้ว่า
เป็นยุคที่มีความปึกแผ่นมั่นคงไม่มีข้าศึกประชิดพระนครมีต่างชาติเข้ามาพึ่งพาพระบรมโพธิสมภารมากยิ่งกว่าแต่ก่อนพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาพระจักรพรรดิพงศ์หรือได้บันทึกไว้ว่าเมืองตองอูพม่ายังได้เดินทางเข้ามาขอสวามิภักดิ์พระมหาเอกาทศรถถึงพญาลานช้างผู้รั้งเมืองมะลำต่างก็ส่งทูตและเครื่องราชบรรณาการมาด้วยเช่นกันจากนี้ยังมีบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่แสดงถึงความเจริญก้าวหน้าในรัชสมัยของพระองค์ที่การสถาปนาพระที่นั่งการประกาศใช้กฎหมายพระอัยการส่วยสัตว์พัฒนาการขนอนตลาดถือเป็นพัฒนาการอีกขั้นของการเมืองการปกครองกรุงศรีอยุธยาช่วงหลังประกาศเอกราชจากหงสาวดีและในยุคสมัยของพระองค์นี้เองทางอยุธยาได้มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาติยุโรปเป็นครั้งแรกคือฮอลันดาในตอนนั้นทางอยุธยาได้ส่งทูตลงเรือไปฮอลันดาถึงยี่สิบชีวิตจริงแล้วฮอลันดาเข้ามาติดต่อทำการค้าขายทางอยุธยาตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วโดยตอนนั้นอยุธยาเรียกฮอลันดาว่า
และ ด้วย ฉบับ จาก เจ้า ต่อ รวม กับ ลิง นอก ต่าง อาทิ อนก และ ซึ่ง ใน และ ที่ ตี ด้วย ความ เคย กับ ไหม ด้วย
วิลันดาสมัยนั้นบรรดาพ่อค้าฮอลันดาได้ลงเรือมาติดต่อค้าขายกับบ้านเมืองในภูมิภาคแถบนี้มุ่งเน้นไปที่จีนกับญี่ปุ่นเนื่องจากทั้งสองชาตินี้ถือเป็นแหล่งการค้าสำคัญ
ใน ได้ ใน โดย หนึ่ง
แต่จีนและญี่ปุ่นในสมัยนั้นเป็นดินแดนที่ชาวตะวันตกเข้าถึงได้ยากมีกฎระเบียบเคร่งครัดว่าหากชาติใดเข้ามาติดต่อค้าขายต้องมีสถานที่สำคัญขนถ่ายสินค้าระหว่างทางด้วยบรรดาพ่อค้าฮอลันดาจึงเริ่มต้นด้วยการนำสินค้าขึ้นที่ปัตตานีก่อนจึงแล่นเรือเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาอีกทอดหนึ่ง
คัญ ก็ ยาก วัด จะ จะ ที่ ค้า บรร ค้า แล้ว
ซึ่งในตอนนั้นยังอยู่ในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาในยุคของสมเด็จพระเอกาทศช่วงประมาณปีพศ
ซึ่ง ตอน ช่วง
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบผู้แทนบริษัทฮอลันดาได้เปิดที่ทำการคลังสินค้าที่อยุธยาในช่วงปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหมดวาระและเดินทางกลับประเทศสมเด็จพระเอกาทศรถได้ทรงขอให้นายคอร์เนลิง
เมื่อ ซึ่ง และ ของ ได้ เทศ
สเปรกนำคณะทูตและข้าราชการไทยจำนวน ยี่สิบ นายไปเจริญสัมพันธไมตรีและดูงานที่ฮอลันดาด้วยถือเป็นครั้งแรกที่ข้าราชการไทยเดินทางไปดูงานในยุโรปซึ่งในคณะเดินทางนอกจากจะมีคณะทูตและข้าราชการยังมีพระราชสารและเครื่องบรรณาการต่างๆถูกต้องตามแบบแผนทุกประการโดยเรือลำนี้ใช้เวลาเดินทางร่วมเก้าเดือนไปถึงกรุงเฮกเมื่อวันที่
ไป และ ซึ่ง ได้ ซึ่ง แล้ว การ เดือน
สิบ กันยายน พศสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบในครั้งนั้นคณะทูตและข้าราชการไทยได้รับการต้อนรับจากรัฐบาลฮอลันดาที่กรุงและจากบริษัทดัตช์อินเดียตะวันออกที่กรุงอัมสเตอร์ดัมอย่างยิ่งโดยในรายงานกราบบังคมทูลสมเด็จพระเอกาทศคณะข้าราชการไทยต่างให้ความสนใจต่อการต่อเรือที่ได้ไปเห็นมาในสมัยนั้นเทคโนโลยีการต่อเรือของฮอลันดาถือเป็นอันดับต้นๆของสมเด็จพระเอกาทศรถจึงทรงขอให้ฮอลันดาส่งช่างต่อเรือและอุปกรณ์ต่างมาถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่คนไทยที่กรุงศรีอยุธยาในทางกลับกันบริษัทของฮอลันดาก็ได้รับอนุมัติให้ค้าข้าวและหนังกวางเป็นการค้าที่ทำกำไรได้อย่างมากสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฮอลันดาทั้งในทางการเมืองและในทางการค้าดำเนินไปด้วยดีจนถึงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงและในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองโดยฮอลันดาได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆรวมถึงการเป็นผู้ผูกขาดทางการค้าหนังกวางและไม้ฝางส่งไปขายยังญี่ปุ่นซึ่งสิทธิพิเศษในการผูกขาดสินค้านี้ทำให้ฮอลันดามีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชองค์จึงได้ทรงดึงเอาฝรั่งเศสซึ่งค้าขายแข่งกับฮอลันดาและอังกฤษมาเป็นพันธมิตรเพื่อคานอำนาจฮอลันดาต่อมาในสมัยพระเทพราชาได้มีการขับไล่ฝรั่งเศสฮอลันดาจึงได้กลับมาค้าขายกับอยุธยาอีกและติดต่อค้าขายกันเรื่อยมาจนครั้งเสียกรุงในปีพศ
เอ็ด ได้ เฮ ใหญ่ รถ ที่ ซึ่ง โลก จะ ต่าง ให้ ในทาง ซึ่ง ความสัม ค้า ทำ ทอง ต่าง ที่ ปุ่น เอง จนใน พระองค์ เศส กิน ต่อเอง ออกไป ครั้ง
สองพันสามร้อยก็ตามสยามกับฮอลันดายังมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันในสมัยรัตนโกสินทร์มาจนถึงปัจจุบันซึ่งก็เป็นผลพ่วงมาจากจุดเริ่มต้นแห่งการติดต่อค้าขายเจริญสัมพันธไมตรีด้านการทูตอย่างเป็นทางมาตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระเอกาทศรถนั่นเอง
อย่างไรสิบ เรื่อย และขาย มาการ